สวัสดีครับผม <coughs> สวัสดีนานาทุกท่านครับผมวันนี้จะพานานาทุกท่านมา ตกปลาครับผม ก็อยู่ที่บ่อนิวเคลียร์ครับผม วันนี้ก็จะเป็น วันที่2ครับผม วันที่3บอกผิดครับผมขออภัย วันที่3ครับผม3 ธันวาคมวันนี้ปลา100 โลครับผม สภาพอากาศก็ตอนนี้อุ่นขึ้นมานิดนึงครับผม เดี๋ยวเราเบิ่งว่าสภาพอากาศมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอ ว่าปลามันจะกัดดีบ่ <coughs> นานาทุกท่านก็กำลังเข้ามาครับผม เดี๋ยวรอเบิ่ง มื้อนี้ก็ คนก็จะ นานาก็จะบ่ค่อยหลายปานใดครับผม เรื่อยๆครับผม จังใดก็รอเบิ่งครับผมว่า8 โมง มันจะกัดดีบ่ ว่ามันจะกัดเหยื่ออันใด แบบใดจังใดครับผม เดี๋ยวรอไปติดตามครับผม8 โมงครับผม อ่ะ ไก่ เริ่มครับผม ขึ้นทางไหน อยู่ข้างรหัส หาให้เจอครับผมอยู่ใส่ เดี๋ยวมันยังไม่ตื่นครับเดี๋ยวตีไปเรื่อย ยังครับยังครับ เดี๋ยวรอ ใครจะโดนคนแรก
โดนเมื่อกี้ก็โดนหลุด
แนบเฉยๆนี่โดนแล้วเนี่ย ตัวเดียวเอง
เยอะ
ถ้ามันขึ้นเยอะๆก็ว่าไปอย่าง ใจเย็นนะลุง <coughs> ตีอัดมาเลยนะ นู่นน่ะ อยู่นู่นก็มี กระโดดเข้าไปปะ
กระจกนี้
กัดไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะ กัดไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ นู่นนะกัดอยู่ฝั่งนู้นก็มี นี่กัดข้างๆนี่ โอ้โหมันแนบ สายเกือบโดน มันจะหลุดแล้วนะ อย่าหลุดนะ
ตะเบิดกินไปแล้วกูจอยเองยง โอ้โหนะมึง กูโยนทีมไปไหนวะนะเฮ้ย เหี้ย
เฮ้ยมึงไปงูดิเฮีย
มาดิยง
ข้าไปดิ
นะโดนสาย ตะโกน
เฮ้ยปลาใคร
มาอย่าปล่อยมาก่อนนะ
เอาปล่อยไปเอา
โดนใครโดนใคร
ป่าผมดิ
ไปกินไป
ดูดิ
ใจเย็นๆ
แล้วโดนปะของน้าเกี่ยวเบ็ดผม
เอาสายนะ สายใครสายใคร
สายกระสุน
แต่ถ้าโสดต้องทานได้เลย
ครับกดให้หน่อย
เอาเดี๋ยว
เฮ้ย
ก็ไม่รู้จะตียังไงเลยทีนี้
เดี๋ยวโยนไปข้างหน้านี่จานเบิร์ดอยู่ข้างหน้านี่เอง เฮ้ยชิ้นไหนวะ
ดีของกระสุนก่อนเอาไป
ไปเลย
เร็ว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 
นี่ไงใกล้ๆนี่ไง
ไปอยู่ข้างหน้านี่เองนี่แหละเนี่ยอยู่นี้
ใจเย็นครับใจเย็นครับนะ
ก็มาอยู่ที่นี้โอ้โหจานเบิร์ดแล้วอยู่ข้างหน้า
แล้วมันอยู่ฝั่งนู้น
อุ้ยหลุดเหี้ย
โอ้ยชิน
แม่งเอ้ยพันปลายโยม เฮ้ยปลาใครบ้างวะเนี่ยกองเกลือนหมด
อุ้ย
จานเบิร์ดทำไม
เหี้ยหลุดเลย
หลุดเลย แรงเกินไปรีบจับ มันเลยหลุดเลย
ของฉันน่ะมันพันปลายอ่ะเฮีย
ใครตีมาไกลขนาดนั้นวะตะสนเหรอ
สนไง
ตีมาทำไมเยอะขนาดนั้นวะ
เฮ้ยเอาอุ้ยเดี๋ยว
เก็บด้วย
เดี๋ยว
เก็บด้วย ตะสนก็มา
ข้างหน้านะบอกให้อยู่ข้างหน้า
อยู่ใกล้นะบอย
ไม่ต้องไกลไปไกลขนาดนั้นโหวัดขนาดนั้น
โอ้โหเฮ้ย
เว้ยมึงวัดเที่ยเนี่ย
วัดแรงขนาดนั้น
พันเดียว
นี่อยู่นี่
อยู่ใกล้
เฮียพันปลายดิ
มึงวัดแรงคุย
เออ นั่นไง
เกี่ยวขำเกี่ยวหำ
ใกล้ๆนี่ใกล้ๆนี่ ใกล้นี่ใกล้นี่ไม่ต้องตีไกล
สามตัวแล้วเนี่ยเฮีย เฮ้ยเหนื่อยใจ นี่ไง
เอา
ไอ้เหี้ยหลุดเลย
เนี่ย
เล่นเล่นไอ้บอยเล่นเล่น
เล่นทำไมเล่นทำไม
ปิดทอยไม่ดิ
เนี่ยตัวเมื่อกี้แบบตัวใหญ่ๆหลุดปึกเลย นี่
นี่ไงเอา
เฮ้ย
แล้วบอยไหนต้องชมดิ
โอ้โหวิ่งไปนู่น
จานเบิร์ดไปไหนวะ
ไปไหนโอ้โหโอ้ยโดนหัว
จูงออกไปเลย
ชมหน่อยดิ
มันไม่โดนไอ้นี่โดนหัวมัน
พันปลายสองรอบแล้ว
อะไรวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเปลี่ยนก่อน หลังเด้อครับหลังเด้อ
ทนดูไม่ได้กันเลยเชียว
หลังนะครับหลังนะครับตอนนี้
หมดแล้วพี่
ที่คอเลย
ทรงโดดโพด อะไรครับอะไร
โทษนะครับโทษนะครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย คอเลย
สีเขียวอะเลมอนอะ
ไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วเฮ้ยไหวแล้ววะ
ไกลๆเลย
เฮ้ยพร้อม
อะไรอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
โทษทีนะครับโทษทีนะครับติดมินติดมิน
แล้วบอยเข้ามานี่ เดี๋ยวปลาอยู่ท้ายบ่อ
สี มันจะกัดสีเลมอนอะ
หวังผลวัดสายข้ามมาเนี่ย
หวังผล
หมดฝูงเลย เอามือสาวแล้วมั้ง
หลุดไป2ตัวเลย
พอได้เลยนะ
ก็เก็บเลยครับ
ขาดอะ ขาดปะ
หาที่เขียวครับ
กระชาดขาดปะ
กินใกล้ๆไม่
เออมันไม่กินไกลนี่กินตรงนี้
กินใกล้กินใกล้ๆเลยเนี่ย
วิ่งเข้ามากัดใกล้ๆนี่
เออวิ่งไปกินตรงนี้เลย
เฮ้ยจะสองตีได้ไง คอมไป3 คันนะผมอะ
ไอ้กัดสี่ได้สอง
เกี่ยวของใครมา
หลุดเฉยเลย
โดนไหมนี่
ไม่โดนเลยครับตรงหัวบ่อ
ไม่จับเลย
ครับไม่มีอะไรเลยครับ
นี่ฝูงมันอยู่ตรงนี้เนาะ
ตอนแรกไม่ตื่น
ฝูงมันอยู่ตรงนี้
ไปแล้วมั้ง ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับขอโทษนะครับปลาหมดแล้วครับตรงนี้หมดแล้ว
ยังไงหมดได้ไงนู่นนะแต่ชินยังเอาอยู่เลย แต่ชินยังเอาเสา กัดสี่ตัวในสองตัวครับผมมาเบิ้งน้ำเกี่ยวกัน หางโบกเหรอ โอ้ยบอกช้าไปแล้ว โอ้ยนู่นเลยโดนเลยนู่น นู่นก็โดนแล้วนู่นไปกลางบ่อแล้วนะ นักยัง ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวครับไม่ใช่ที่ของน้าน่ะ ระวังขาดระวังขาด สงสัยอาทิตย์นี้มันร้อน มันเลยไปฝั่งนู้น เดิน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  เดินดีกว่า หางหนอน หมายเรียกหมายแรกเลย
แม่งหาจริงแม่งหาจริง พี่ไปเสร็จปุ๊บไอ้ต้นไปเที่ยว ไอ้ชิ้นถามว่าจะเอาขายต้นไหมไหม
สายนะครับสายนะ สายนะครับ ไปแล้ว สายไปเลย ออฟแป๊บนึง ป๋าลุกป๋า
ไปท้ายบ่อแล้วไปตะเบิด
ตัดบ่
ปลาตัวนิดเดียว
หางนอน
ลากมาของแกเนี่ย มาจะปิดเบรกให้นี่
หืมปิดเลยนี่ เนียนตึกเลยนี่ นั่นน่ะมันออกใช่ปะ กว่าจะหาเจอ ข้างหน้าครับตัวหน้า โดนอ่ะ
นี่กระโดดนั่นกระโดดอ่ะเดี๋ยวผมไปเอาสวิงก่อน ค่อยๆเล่นครับ
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา อย่ามา <laughs> โอ้มาทำไมเนี่ยมันจะเกี่ยวกันนี่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวของผมนี่
อยู่ข้างหน้ากันสองคนเลย
สบาย
มาใครจะขึ้นก่อน อันนี้ไม่น่าจะขึ้นก่อน
เอาตัวนู้นก็ได้นู้นก่อนก็ได้ นู้นก่อนก็ได้ของน้าเขา
รอตั้งนานแล้ว
โคตรใหญ่เลย เดี๋ยวนะ
เอาไปเลยเอา
มือมากเลย
อ่ะหย่อนหย่อน หย่อนลงไหม ไม่ลงเลยเหรอ อ่ะหย่อนลงอ่ะโอเคลงมาแล้ว ขอบคุณครับ
เว้ย
ระวังปลายคัน
ตู้เลย
โอ้ย้อนแสงย้อนแสงย้อนแสง
คู่กันนะ
ย้อนแสงย้อนแสง ไอ้เหี้ยก้นแก้วเลย
เออรี่
เฮ้ย300พอดี
กลัวขาด
เชอรี่กุ้ง เชอรี่กุ้งเก้าชนกันขาหนึ่ง แล้วตัวที่เหลือกัดเชอรี่กุ้งคอนโด106ส่วนของเก่า ข้าวกะเพราผมมายัง
ครับผม เอาวางตรงเบ็ดผมนะกล่องแดงๆครับ
บอม ครั้งก่อนที่มาตก อยู่หัวท่อนี่ไง
น่าจะอมอ่ะ
ไปไม่ทันแล้ว
พี่ต้นให้ผมตัดให้ผมพี่
ผมไม่ได้ตัด
เออเงี้ยน่ารักพี่ใครตัดวะ โอ้นะมึงเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วเขาก็ก้าวไปแดกป้องแดก เฮ้ยตองแยกเลยนะมึงมาตาเดียวเลยนะ
ดูไว้ต้องหุ่นเลยเด้อตะดู นิดเดียว กินที่ปาก ริมฝีปากริมฝีปาก
เข้าข้างอยู่มั้ง
บัว
เข้าอยู่ ไปได้ไหมหาบอลขึ้น
อย่าบิดแห้งอย่าบิดแห้ง
แต่ก็คือ
เออ <laughs>
โอ้ยมันเข้าข้างอยู่แต่เบิร์ด
เห็นปะ
เข้าข้างแจ๊กกับบรุษ
ครับ
นะ
กระแทกปึ้งเลย
เข้าข้าง เข้าตัวนั้น เนาะเข้า
ปากเก้าปากเก้า
ถูกใจ
ไปโดนกับน้าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่อยู่ไกล
จริงป่ะ
อยู่ไกล
อะไรวะตีไปมึงยัง วัดสวนเลย
อ้าวอุ้ย ไปซะแล้ว
ไปใส่
อ่ะยังอยู่อ่ะสวัสดีครับนะว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่า
ได้ระบายอย่างเงี้ยนะ
แล้วบอยว่าหลุดหรือไม่หลุด
ไม่หลุดแล้ว
ผมว่าหลุดนะตัวเนี้ย
จริงป่ะ
จริง
เอามา100
เอ้า อ้าวเรียบร้อย โอ้ยเสียง07ดังแค่นี้เหรอ
ดังสำนีละ
ตัวนี้
มันของมือสองเนาะ
เบอร์อะไรเนี่ย ฮะ เบอร์อะไร 20 03เล็กสุดในรุ่นใช่ไหม
003 แมน
มาหายใน2 อาทิตย์
งานเยอะครับ
ก็ให้เพื่อนเขาตกไป
อ้าว ยังไม่ไปเหรอปะโถเฮ้ย ไอ้ อย่ารีบเข้า ไอ้
นี่เรายืนแช่งเขาทำไมไม่ช่วยเขาวะ
มีครีมไงจะไปกินไงครีมก็ไม่มี
โอ้โห
โอ้ยทุ่มเทอ่ะ
เอ้ย
หางหนอน
แม่นแล้ว
เจ้าตัวละ
7 ตัว
ฮะ
7 ตัว
โอ้คือขาแกล่ะ
สำหรับ บุฟเฟ่ต์มื้อนี้ก็ได้ทั้งหมด7 ตัวครับผม สำหรับ นี้ก็เอาไว้สำหรับครับ เดี๋ยว พบกันใหม่ คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้จะเอาไปสำหรับครับผม สวัสดีครับ